ทำไมมีเมือง อุดร เหนือ อยู่ในภาพ อีสาน ตะวันออกเฉียงเหนือ ภาพ สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพเสด็จตรวจราชการมณฑลอุดร อุดรธานี หนึ่งในเมืองใหญ่ของภาคอีสานโดย อุดร เป็นภาษาบาลีแปลว่าทิศเหนือส่วน อีสาน บาลีเช่นกัน แปลว่าทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เมื่อก่อนผู้เขียนเคยคิดเล่นๆว่าทำไมจังหวัด อุดรธานี จึงเป็นส่วนหนึ่งของภาคอีสานในเมื่อชื่อก็แปลว่าเมืองเหนือ ธานีแปลว่าเมือง ทำไมไม่อยู่ภาคเหนือแต่มาอยู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ คำตอบของเรื่องนี้ที่เห็นตามตาเมื่อพินิจแผนที่ประเทศไทยคือ ที่ตั้งของอุดรธานีเป็นส่วนหนึ่งของภาคอีสานจริงๆแต่ประเด็นหลักของเรื่องนี้แท้จริงแล้วอยู่ที่ ชื่อ ต่างหากทำไมอุดรธานีถึงได้ชื่อบ้านนามเมืองนี้มา เราอาจต้องไล่ดูกันตั้งแต่ประวัติศาสตร์กำเนิดเมืองอุดรธานีเสียหน่อย กำเนิดอุดรธานี เมืองอุดรถือกำเนิดในสมัยรัชกาลที่ห้าแต่เดิมบริเวณที่ปัจจุบันคือตัวเมืองเป็นเพียงชุมชนชื่อ หมากแข้ง หรือบ้านเดื่อหมากแข้งอยู่ในสังกัดเมืองหนองคายมณฑลลาวพวนผู้มีบทบาทสำคัญต่อสร้างเมืองอุดรธานี คือพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงประจักษ์ศิลปาคมพระราชโอรสในรัชกาลที่สี่ ภาพ อนุสาวรีย์กรมหลวงประจักษ์ณบริเวณห้าแยกเยื้องมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี เมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยยี่สิบแปด พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้กรมหลวงประจักษ์ศิลปาคมเสด็จยกทัพไปปราบพวกฮ่อร่วมกับเจ้าหมื่นไวยวรนาถ เจิมแสงชูโต คราวนั้นกรมหลวงประจักษ์ได้ผ่านเมืองหนองคายไปปราบฮ่อที่เมืองพวนในลาว ศึกปราบฮ่อดำเนินไปท่ามกลางความตึงเครียดระหว่างสยามกับฝรั่งเศส กรณีหัวเมืองลาวฝั่งซ้ายแม่น้ำโขง ประเทศลาวในปัจจุบัน ที่ขณะนั้นยังขึ้นต่อสยามรัชกาลที่ห้าโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้กรมหลวงประจักษ์เป็นข้าหลวงประจำอยู่หัวเมืองลาวฝ่ายเหนือ อันมีเมืองสำคัญคือเวียงจันทน์หนองคายและอื่นๆ กระทั่งเกิดวิกฤตการณ์รศหนึ่งร้อยสิบสองฝรั่งเศสพรากดินแดนฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงไปจากสยามได้สำเร็จ หนึ่งในข้อตกลงที่ฝรั่งเศสกำหนดคือ ห้ามมีด่านหรือค่ายในระยะ ยี่สิบห้า กิโลเมตรบนฝั่งขวาฟากตะวันตกของแม่น้ำโขง ฝั่งภาคอีสาน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบหก กองบัญชาการของกรมหลวงประจักษ์ จึงถอนกำลังจากเมืองหนองคายลงใต้ แล้วได้ บ้านเดื่อหมากแข้ง เป็นที่ตั้งใหม่เพราะนอกจากจะอยู่นอกรัศมี ยี่สิบห้า กิโลเมตร แล้วบ้านเดื่อหมากแข้งยังอยู่ระหว่างเมืองสำคัญอย่างหนองคาย ขอนแก่นหนองหานกุมภวาปีและกอมุทธาไสย หนองบัวลำพู ด้วย กองบัญชาการของกรมหลวงประจักษ์ศิลปาคมที่บ้านเดื่อหมากแข้งนี่เอง คือต้นกำเนิดเมืองอุดรธานี ถึงตรงนี้ผู้อ่านน่าจะสะดุดเข้ากับคำสำคัญอย่าง หัวเมืองลาวฝ่ายเหนือ บ้างแล้วเพราะมันจะพัฒนาไปสู่ชื่อบ้านนามเมือง อุดรธานี ในเวลาต่อมา รูปแบบการปกครองแบบมณฑลเทศาภิบาลสมัยรัชกาลที่ห้า มณฑลลาวพวน ซึ่งปัจจุบันครอบคลุมพื้นที่จังหวัดเลย ขอนแก่นสกลนครหนองคายนครพนมรวมถึงอุดรธานีได้กลายเป็นหัวเมืองลาว ฝ่ายเหนือ ที่ยังเหลืออยู่หลังเสียเวียงจันทน์และฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงไปแล้ว จึงมีการเปลี่ยนชื่อเป็น มณฑลฝ่ายเหนือ ในพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง ก่อนจะเปลี่ยนเป็นคำบาลีให้มีระดับทางภาษาเป็น มณฑลอุดร ในพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม เรียกว่าลดความเป็นลาวเพิ่มความเป็นไทย ด้วยการใช้ภาษาบาลี ภาพ ส่วนหนึ่งของแผนที่ราชอาณาจักรสยามและอาณาจักรในปกครอง สมัยรัชกาลที่ห้าโดยการสำรวจของรัฐบาลสยามภายใต้การกำกับดูแลของเจ แมคคาทีจะเห็นการแบ่งหัวเมืองลาวภาคอีสานออกเป็นสามส่วนได้แก่มณฑลฝ่ายเหนือ อุดร มณฑลตะวันออกเฉียงเหนือ อุบล และมณฑลราชสีมา โคราช ต่อมาเมื่อมีการยกเลิกระบบมณฑล จึงรวมเอาเมืองงกมุทธาไสกุมภวาปีหนองหานเข้าด้วยกันมีศูนย์กลางที่บ้านเดื่อหมากแข้ง เป็นเมืองอุดรธานีในพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบ และกลายเป็นจังหวัดอุดรธานีในพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก หลังเปลี่ยนแปลงการปกครอง ความหมาย เมืองเหนือ ของอุดรธานีจึงไม่เกี่ยวกับ ภาคเหนือ ของไทยแต่หมายถึงการเป็น อดีต ศูนย์กลางหัวเมืองลาว ฝ่ายเหนือ ของสยามครั้งสมัยรัชกาลที่ห้านั่นเอง